กรณีอุทกภัยตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาได้แก่นะคะ ให้หมายความรวมน้ำล้นตลิ่งและน้ำท่วมขังนะคะ จนส่งผลกระทบเสร็จแล้วค่ะ ให้ทยอยจัดส่งข้อมูล โดยไม่ต้องรอตอนตามกรอบระยะเวลานะคะ ดังกล่าวภายในสายนะคะ ลงนามที่ผู้ว่าลงนามนะคะ คณะทำงานสำรวจนี่ก็คือสำรวจรายชื่อ และจ่ายเงินให้กับผู้ประสบภัยค่ะ กรณีที่มีการประกาศเขตพื้นที่ประสบภัยแล้วก็ประกาศรับรองข้อมูลค่ะ สำหรับอำเภอค่ะ แต่งตั้งคณะทำงานสำรวจตัวคณะกรรมการช่วยเหลือระดับ แล้วก็ให้ความเห็นชอบนะคะ สำนักงานปภ.จังหวัด กชปจ. แล้วก็ให้ความเห็นชอบ ท่านผู้ว่ารับรอง แนวทางการปฏิบัติของจังหวัดนะคะน้ำล้นตลิ่งและน้ำท่วมขังนะคะ จนส่งผลกระทบที่มีจำนวนให้มีจำนวนครบถ้วนสมบูรณ์พร้อมที่จ่ายเงินได้ แนวทางการปฏิบัติของจังหวัดนะคะ กรณีอุทกภัยตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาได้แก่นะคะ ให้หมายความรวม
เชฟรอน พัฒนาพลังงาน เชื่อมั่นพลังคน